ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
เช็คระบบเสียงให้ ทาง
อ่า
เรียกว่าปั่นดีกว่าจะให้คำตอบได้
คือวิธีการเราแบบมีการใช้อุปกรณ์แบบนู่นนี่เราเข้าใจมาก
เลยมาสเตอร์เอไม่น่าทำอย่างนี้ พี่ชมพู่ใกล้เคียงที่สุด
ให้น้องซันต้าหน่อยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
เสื้อเถียงไม่ได้นะผมบอกก่อน
ใช่ครับเสื้อมันบ่งบอก
เสื้อเถียงไม่ได้วันนี้นะครับ
จะบอกให้ว่ากรรมการนะคะ
หรือเปล่าว่าแบบ เออสายวิทย์จริงหรือเปล่านะ
เหลืออีก2 นาทีมีคำถามได้อีกนะครับถามลองถามดู
ไม่ใช่มาสเตอร์เอฟนะคะ
เอาแล้วเอ๊ะเขา ตอบรับกันดี
ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่ดี ผิดที่ใจมันเจ็บมันไม่ควร
เอาเดี๋ยวปรบมือให้มิตรพลอยด้วยนะครับ
ไม่ใจ จริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยังสองใจเพราะรักเธอ
มากนะ ผมนี่อยากได้มากนะครับซองแบบ
EM กับ SM นะครับที่มีจำนวนน้อยแล้วก็หมุนได้
เพียงไหน จะทุกข์เพียงใดก็รู้ตรงนี้ยังมี
เพราะถ้าลองนี่เดี๋ยว
ภาษาใช้ถ้อยคำคือเสียงดีมากจริงๆก็คือปีหน้าก็คือจะประกวด
โอ้โห
The Voice
ถ้าปกติเป็นคนแบบว่า มาโรงเรียนทันเนี่ย
การสอบถามนะครับถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับ
ไม่เคยร้องเพลง
วันจันทร์วันศุกร์ก็เคยเจอใช่ไหม
จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านั้น มีรักในใจใจ คู่ใจ
ได้ครับร้องไห้ไม่ได้เลยนะครับ
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใคร เธอ ที่หอมแก้มที่ฉันเคยจำให้
ยากละ
มาสเตอร์ดูดุนะคะเนี่ย
แต่หน้าหลังกำแพงดุมากตอนนี้สองเอาเลย
เอาแล้ว สองสรุปก็คือจูนบอกว่า
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใคร แล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลม วนมา เจ้าเอ๋ยวันเวลาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง
ตาคะเราเป็นเพื่อนสนิทกันมิสุดาไม่ แล้วก็อยู่ห้องพระครูใกล้ๆถัดจากแถวมิสุดามาแถวเดียว
ก็คิดเอา นะ ค่อยๆเรียงลำดับ ในโรงเรียนเราอย่าง
วันนี้เนี่ยนะครับ
ครับผม
ปกติ
นะครับมีเวลาให้มาสเตอร์เดชานะครับได้สอบถามนักร้องหลังกำแพงของเราทั้งหมด3
อยู่ตึกเดียวกันไหมเนี่ย อยู่ตึกเดียวกันด้วยกันไหม อย่าโกหกนะ ใครอ่ะเดี๋ยวกัน ใจได้เลยเหรอ
เดชาต้องเลือก
ครับมาสเตอร์มีในใจนะครับ
แล้วก็มีมาสเตอร์หนิงด้วยต้องเอาข้อมูลมาสเตอร์หนิงไปประกอบด้วย
กลายเป็นว่ามอนิกเขาเป็นคนไม่โกหกนะ
ของเขาดี
ของเขาดี
ตอนนี้มาสเตอร์เดชามีในใจบ้างไหมครับ
เพราะ
ถ้าพร้อมครับผม
เป็นลูกศิษย์กันมาใช่ไหมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
อ๋อ นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
เจ้าขา พัดพา เธอมา ได้ไหม พัดพา เธอมาได้ไหม
เสียงปรบมือให้กับมาสเตอร์ปรินครับ
เราคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง